สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในรอบบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะครับที่ฝนเริ่มที่จะ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมีฝนชุดใหญ่ต่อเนื่องนะครับไปอีกหลายวันนะครับ ก็ถือว่าน่าจะ ได้น้ำพอสมควรในรอบนี้นะครับ หลังจากที่ฝนหายไป 3-4 วันนะครับถ้าดูจากในส่วนของช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ถ้าดูช่วงเช้าที่ผ่านมาโซนทางด้านอีสานฝั่งตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวนครพนมบึงกาฬนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในช่วง เช้าตรู่ถึงสายๆที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ในส่วนของภาคอีสานด้านตะวันออกไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมนะครับในรอบดึกที่ผ่านมาจนถึงเช้ารวมทั้งในส่วนของอุบลราชธานีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับในขณะเดียวกันภาคตะวันออกต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมในรอบนี้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ จังหวัดเจ้าประจำก็คือจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เพิ่มเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้แล้วก็แถวจังหวัดตากนะครับอุ้มผางจังหวัดตากบางส่วนนะครับในช่วงเช้าเริ่มมีการกระจายตัวของฝนเข้ามานะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเตรียมรับมือในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้นะครับแถว ภูเก็ตนะครับแถวภูเก็ตแล้วก็แถว สตูลนะครับภูเก็ต สตูลแล้วก็สงขลาบางส่วนก็มีในส่วนของกลุ่มฝนเกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ชุดใหญ่นะครับมาเริ่มแน่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับวันนี้หลายพื้นที่ก็จะเริ่มมีฟ้าครึ้มนะครับถ้าดูในส่วนของภาพดาวเทียมในช่วงเช้าๆนะครับ ในช่วงเช้านะครับจะเห็นนะครับช่วงเช้าถึงสายจะเห็นกลุ่มเมฆเป็นจำนวนมากที่เริ่มจะก่อตัวขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานวันนี้ฝนเริ่มทางด้านอีสานโดยเน้นอีสานตะวันออกก่อนนะครับจะเห็นนะมีกลุ่มเมฆฝนค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้น่าจะเข้ามาเติมในส่วนของน้ำนะครับทำให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลเป็นโมเดลนะครับ เช็คในส่วนของโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ถ้าดูตรงโมเดลนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วง 12 ชั่วโมงข้างหน้านะครับของวันนี้ก็คือช่วง 12 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 24 นาฬิกาเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับพื้นที่โอกาสที่จะเกิดฝนมากหรือน้อยขนาดไหนกับฝนรอบนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดแรก ของตรงนี้นะครับดูโมเดลตรงนี้โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกก็คือ เริ่มที่ตะวันออกนะครับจะเห็นนะว่าโมเดลให้น้ำหนักที่โซนตะวันออก ซึ่งเป็นฝนที่ตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ จันทบุรีตราดแล้วก็ระยองนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกต่อเนื่องนะครับ ก็นอกจากนั้นทางด้านอีสานนะครับ ทางด้านอีสานโดยเน้นทางด้านอีสานตอนบนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของโซนอีสานตอนบนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นพอสมควรนะครับในช่วงนี้ ก็จะทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็อีสานด้านบนนะครับอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ อีสานแถวฝั่งตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีมุกดาหาร อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ฝั่งตะวันตกนี้กาญจนบุรีตากนะครับแม่ฮ่องสอน รวมทั้งโซนภาคเหนือฝั่งตะวันออกจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาเชียงรายนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในช่วงประมาณเที่ยงครับตรงนี้โมเดล ประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นะครับวันนี้ ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ สตูลพัทลุง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ก็มีลุ้นในส่วนของฝนเช่นเดียวกันนะครับในช่วง เที่ยงนะครับ แล้วก็พอมาดูช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายการกระจายตัวฝนเริ่มเยอะขึ้นแต่เน้นๆตรงนี้นะครับ ภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดสระแก้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาอีสานตอนใต้สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ แล้วก็ ศรีสะเกษอุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์สกลนครนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญอุดรธานีหนองคายบึงกาฬ สกลนครนครพนมนะครับเพชรบูรณ์ขอนแก่นชัยภูมิ แล้วก็ในขณะเดียวกันฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากกำแพงเพชร นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ แล้วก็ ภาคเหนือ น่านนะครับพะเยาอุตรดิตถ์เชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอน มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายนี้แล้วก็ภาคใต้เหมือนเดิมนะครับฝนเริ่มเยอะ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับสุราษฎร์ธานี ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลา ยะลาและก็นราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้พอช่วง 16 นาฬิกานะครับ วันช่วง 16 นาฬิกาการกระจายตัวของฝนฝั่งนี้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ หนองบัวลำพูอุดรธานี บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่น มุกดาหาร อำนาจเจริญร้อยเอ็ด ขอนแก่นนะครับยโสธรมหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับจะเห็นว่าอีสานนี่ช่วงบ่ายวันนี้เตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าดูจากมาตรงนี้แล้วก็สระแก้วนะครับ สระแก้วบุรีรัมย์นะครับสระแก้วบุรีรัมย์นครราชสีมาแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับ นครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทนะครับ พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีนะครับสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรี แล้วก็ภาคเหนือด้านนี้นะครับ น่านแล้วก็เชียงรายนะครับพะเยา ตรงนี้ช่วงบ่ายใกล้หัวค่ำนะครับส่วนภาคใต้ฝนเยอะนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ลงมาทางด้านภาคใต้ตอนล่างสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ กระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ก็ฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานวันนี้ชุดใหญ่นะครับ ไปดูช่วงหัวค่ำอีสานยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ วันนี้ชุดใหญ่มาแน่ในโซนอีสานหนองบัวลำพูจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ แล้วก็ด้านล่างมีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี อำนาจเจริญยโสธรนะครับมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ภาคกลางนะครับไม่น้อยหน้านะครับเพชรบูรณ์ อุทัยธานีนะครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับกรุงเทพ มหานครนะครับสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับชลบุรีนครนายกปราจีนบุรี แล้วก็เพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 20 นาฬิกานะครับ ทางด้านฝั่งนี้นะครับ 20 นาฬิกา หนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา มหาสารคามนะครับ เพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีสระแก้ว ชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะอีสานนะครับอีสานนี่ฝนยาวๆไปเลยนะครับ ภาคใต้ตรังนะครับสงขลานะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็พอมาดูในช่วงรอบดึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 22 นาฬิกาโซนอีสานนะครับค่ำคืนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนคร นครพนมอำนาจเจริญนะครับขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานีนะครับ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับ แล้วก็ระยองจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเริ่มจะมีฝนนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับจนกระทั่งถึง 24 นาฬิกานะครับ 0 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืน โซนอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนบนนี้มีโอกาสต่อเนื่องนะครับ อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ขอนแก่นมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ มหาสารคามร้อยเอ็ดอุบลราชธานีนะครับ รวมทั้งสุรินทร์ บุรีปราจีนบุรีทางด้านตะวันออกนะครับฝนเริ่มกลับมาปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้แล้วก็ พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกมีโอกาสเกิดฝนนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ